ก่อนเขาจะคุยกับคุณน่ะ ว่าคุณคุณผ่านประสบการณ์มาหรือเปล่า ถึงแพมบอกว่าเฮ้ยหนูเรียนเก่งมากเลยนะคะ เก่งแบบในประเทศไทยหนูนี่คือที่หนึ่งแล้วอะแต่ใบวุฒิคุณล่ะ พูดถึงบริษัทใหญ่นะ พูดถึงว่าถ้าแพมไปทำตามแบบสิ่งที่เขาไม่ได้ดูวุฒิอะโอเคอันนั้นอะโอเคเขายกให้คุณอยู่แล้วแหละใช่ปะล่ะ เนาะเพราะใบวุฒิมันการันตีว่าว่าคุณจะอยู่คุณจะอดทนได้ขนาดไหน เอ่ออย่างค่าห้องพี่ อย่างมากๆสุดนะ พี่ใช้
สามพันสี่
สามพันสี่มากสุดแล้วนะ นี่คือโคตรโคตรโคตรประหยัดเลยนะ เพราะว่าเพราะค่าห้องพี่อะสองพันหก ค่าน้ำมันมันเหมารวมร้อยห้าสิบค่าไฟหน่วยละสี่บาท เพราะพี่ใช้ห้องพัดลม แต่ห้องใหญ่ ห้องสะอาดตึกใหม่ น่าอยู่อยู่ แล้วก็ไม่ค่อยวุ่นวายด้วย ก็ ก็คูณ
มีเครื่องปรับน้ำอุ่น
คูณหกปะ คูณหกก็สองหมื่นก็ตีก็บวกกับอีกหกหมื่นก็เป็นแปดหมื่นปะ
แปดหมื่น
อืมแปดหมื่น
แปดหมื่นสี่ร้อย
แปดหมื่นนี่ยังอันนี้แค่ค่าห้องนะคะ ยังไม่รวมค่ากิน ค่ากินพี่ตีไปแค่ แค่ประมาณหมื่นหนึ่งสองคน ตกวันละประมาณวันละวันละร้อย อยู่โคราช
กินวัน
ไม่รวมค่าน้ำมันด้วยนะไม่รวมค่าน้ำมันนะ
กินวันละมื้ออะ
กินวันละมื้ออะไรเงี้ยพี่รวมแบบถูกๆก็ประมาณแสนกว่าบาทเหมือนกันนะ
โหนึกว่าสูงอยู่นะคะ
ใช่เห็นไหม
ถ้าเรียน ถ้า
พูดถึงว่าถ้าเป็นเราพี่มันก็อยู่ประมาณสัก หกหมื่นประมาณเนี้ยหกหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นประมาณเนี้ยอืม
กว่าหนูจะจบหนูหนูเป็นหนี้
ใช่
<laughs> หนี้ท่วมหัวเลย
ใช่เพราะว่ามัน
<laughs> ตอนนี้หนูเข้ากู้กยศไปก่อนค่ะ
อันนี้ยาก็ออก
ออกแล้วนะคะ
ใช่ออกแล้ว
ฮะแกก็เรียนประถมมาไงหนูก็ว่า
ไม่เรื่องค่าเทอมแล้วก็ แล้วก็เพื่อนในห้องด้วย
เพื่อนในห้องด้วย
โดนบูลลี่เหรอคะ
ไม่แบบ ไม่รู้น้อง ยังไงแบบ ก็พูดยังไง
ก็นิสัยเขาแหละ <laughs> อันนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นแหละเขาก็ก็
มัน
พูดยัง
น้องแบบ อยู่กับใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่แบบว่าอะไรคำแรงๆหรืออะไรที่แบบมัน
อืม
เป็นคนอินเป็นคน sensitive ใช่ไหมคะ
เป็นคนที่แบบ
sensitive อืม
sensitive สูง
อืมน้องก็เลย ออกแล้วก็จะไปสมัครราชภัฏโคราชกับราชภัฏบุรีรัมย์ไว้
อืม
อ๋อไปพร้อมกับขวัญเรียนพร้อมกับขวัญ เป็นตีเป็นรุ่นเดียวกันเลยเพราะว่า
ฮัลโหลค่ะพี่
นั่นน่าจะ
เพราะอย่างพี่พี่พี่อยากให้เรา
ฮัลโหล
คืออย่างพี่น่ะพี่เรียนมาเยอะ พี่เลือกเรียนมาเยอะนะแต่พี่ก็ <laughs> ลงผิดมาเยอะนะคือแต่ก่อนพี่ลง
ฮัลโหลค่ะ
ช่างกล
ลงละโค้กอ่ะ ใช่ไหม ที่ไปทางลงโค้กนะใช่ปะ
เรากำลังคุยกันอยู่
ทางเขตลงน้ำตาลอะไรไปนู่นอ่ะเอ้ย ก็นั่นแหละฮัลโหล
ค่ะพี่
ออกมาอ่ะ
อันนี้พี่คือ อันนี้พี่จะพี่อะไปทำงานที่ไหนแล้ว
ฮะ
ไปกี่โมง
แล้ว
อ้ำว่างแล้วใช่ไหมว่างถึงตอนไหนอะไรยังไง
เนี่ยมันนั่งโค้งโม่งอยู่เนี่ย
เขาเข้าไปกี่โมงวันนี้เขาไปทำงานกี่โมง
แล้วพี่ไปทำงานกี่โมง
เราจะไปทำงานกันกี่โมง มันอยู่ใกล้ ทุ่มสองทุ่มนี่แหละแต่ว่า
ไม่
ใช่ไหมอืม
ทุ่มสองทุ่ม
อืม
ตอนนี้สี่โมง
พอเราวิ่งไปนี่ก็ประมาณเกือบ
ไม่น่าทันเนาะ
เกือบหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
จะมาหรือว่ายังไงแบบไหนแต่นี่ก็เห็นแต่น้องมา
มันกลัวกลัวไม่ทันไงพี่ต่ายกลัวไปแบบ
เมื่อกี้เนี่ยเลยโทรบอก
ไงพี่
อืม
ยังไงพี่เอ๊ะ
คงไม่ทันหรอก
ไม่ทันเปล่า
อืม
ถ้าเรา
ก้อยเอาไปแช็คมาให้น้องดิ
ไม่ทันใช่ไหม
อืม
แกไปทุ่มหนึ่งเหรอ
ฮะ
แกไปทุ่มแกไปทุ่มหนึ่งจะไปทำงาน
ประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มอะไร
ทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มนะพี่ออกไปทำงาน
ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละ
อืม
อืมเพราะเราไปถึงนั่นก็ห้าโมง
อืม
ห้าโมงได้ทำงานก็ชุ่ม
อืมก็คุยกันก็
ชุ่ม
อยู่ไกลไหมล่ะ
หมดแล้ว
อยู่นางรองพี่
อยู่นางรองพี่
อืม
ผมกลัวไปไม่ทันเนี่ย
แม่โทรศัพท์
วิ่งไปนู่นก็หกสิบโลอยู่เด้
หกสิบโล
หกสิบโลเจ็ดสิบโล
ตกลงคือไม่ได้ไป
อืมเราเราจะมีรอบไปอยู่พี่ตาย
ถ้าถ้าถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พี่ต่ายพรุ่งนี้พี่ต่ายไปหาหมอป่ะครับ
พรุ่งนี้ก็ไปให้ยาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ว่าจะไปให้เร็วกว่าเดิมแค่นั้นเอง
ไปหาหมอ เหมือนเดิมทุกวันเนาะ โอเคโอเคงั้นพรุ่งนี้เราไปไปบ่ายดีกว่า
อืม
เราไปรอแกบ่ายบ่ายสักบ่ายสบายดีกว่า
อืมแล้วเราไปรออยู่
เออรอแกดีกว่า
อ่านั่นแหละนัดเวลาไหนก็ออกมาเลยค่ะไม่ต้องโทรถาม
อืมได้ได้งั้นเจอกันพรุ่งนี้บ่าย บ่ายสองหรือบ่ายสามดี
พรุ่งนี้ว่างเนาะพรุ่งนี้เราว่างเนาะพรุ่งนี้ว่างค่ะ
ใช่ใช่พรุ่งนี้ผมว่าง อ๋อพรุ่งนี้พี่ว่าง
ไม่มีงาน
ว่างมืดวันมืดคืน
อ้าวงั้นไปแต่เช้าเลยผมจะไปถ่ายอินเสิร์ตแต่เช้าเลยทั้งนั้น
อ้าว ไม่เราอินเสิร์ต
แล้วแต่เอาที่สบายใจ
เช้าแค่ไหนกี่โมงระบุเวลา
อ่า ก็ถ้าสักสิบเอ็ดโมงเพราะว่าไม่ตอนเช้านี้เราจะถ่ายอินเสิร์ตที่นี่ก่อนไง
ไม่ ใช่เราถ่ายอินเสิร์ตอยู่นี่
อ๋อสิบเอ็ดโมง
อืมสิบเอ็ดโมงพี่
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่เป้ต้องไปโอเคเพราะว่าพรุ่งนี้พี่เป้แกต้องไปให้ยาเร็วกว่าเดิมเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์
ค่ะ
อ๋อสิบเอ็ดโมงนี่แกกลับมาแล้วเนาะ
อ่า กลับมาแล้ว
โอเคโอเคได้ครับตามนั้น
ให้ยาโอเค
ครับครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาหา
ฝากฝากอ้ำด้วยนะพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้อ้ำมาด้วยเนาะ
แล้วกันเนาะ อ้ำก็มา
โอเค
นี่ตอนนี้มันก็อยู่นี่ก็ยังว่า
ต้องมา ต้อง
เออ
ก็เห็นว่าเมื่อคืนบอกว่าอยู่นี่มันก็เลยมา
ต้องมา
อ่าโอเคโอเคได้ครับเจอกันขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าเนาะสิบเอ็ด
ครับพรุ่งนี้จะได้ถ่ายนั่นเสร็จแล้วจะได้ทำดนตรีด้วยเลยครับผม
ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค
ยังไงเลยมึงโดนด่าเลย